หัวข้อ Void Receipt หัวข้อนี้จะใช้เพื่อยกเลิกใบเสร็จที่เราต้องการนะคะ โดยในหน้าจอนี้จะประกอบไปด้วย ปุ่ม Refresh จะใช้เพื่อทำการอัปเดตหน้าจอ ต่อไปจะเป็นการแสดงรายละเอียดใบเสร็จทั้งหมดที่มีภายในวันนี้นะคะ โดยในหน้าจอนี้จะประกอบไปด้วย การแสดงเลขที่ใบเสร็จ การแสดงเลขที่โต๊ะอาหาร การแสดงเวลาที่ออกใบเสร็จ การแสดงยอดเงินรวมทั้งหมด และปุ่ม Detail จะใช้เพื่อทำการแสดงรายละเอียดรายการอาหารที่จะยกเลิก ในการใช้งาน Void Receipt ให้ทำการคลิกไปที่ปุ่ม Detail ในรายการที่ต้องการยกเลิกใบเสร็จ โดยระบบจะแสดงรายละเอียดรายการอาหารทั้งหมดที่มีภายในใบเสร็จนั้น ที่ช่องด้านขวามือนะคะ โดยในช่องนี้จะแสดงรายละเอียดเลขที่ใบเสร็จ และรายการอาหารทั้งหมดที่มีภายในใบเสร็จนั้นๆ ในการยกเลิกใบเสร็จ สามารถทำได้โดยการคลิกไปที่ปุ่ม Void Receipt จากนั้นระบบจะแสดงหน้าจอนี้ขึ้นมานะคะ โดยในหน้าจอนี้จะแสดงเลขที่ใบเสร็จ แสดงวันที่ออกใบเสร็จ ต่อไปให้ทำการระบุเหตุผลที่ต้องยกเลิกใบเสร็จ ต่อไปจะแสดงชื่อผู้เข้าใช้งานระบบ เมื่อเราทำการระบุเหตุผลที่ต้องยกเลิกใบเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกไปที่ปุ่ม Void Receipt เพื่อทำการยกเลิกใบเสร็จค่ะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถใช้งานในหัวข้อ Void Receipt ได้แล้วค่ะ
หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ บริษัท ThaiSoftware เอ็นเตอร์ไพรส์ จำกัด